สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามี โตโยต้าหัวจรวดครับเป็นโฉมตาลึกครับมาชี้เป้ากันนะครับ ก็คันนี้เป็น อดีตนะครับรถประมูลจากหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็ ส่วนรายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว 5L เกียร์ธรรมดา แอร์นี่เย็นทั้งหน้าหลังนะครับแล้วก็เครื่องดีครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เกียร์ดีครับไม่หลุดไม่เด้งครับเฟืองท้ายไม่หอนสีสันภายนอกนี่ ได้สีเดิมโรงงานเลยนะครับนะบางๆไม่ผุครับส่วนเบาะนี่ก็มีโดยสาร3แถวนะครับภายในไม่โทรมครับเอกสาร การโอนครบครับสามารถนำไปจดทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 99,000 บาทนะครับสนใจก็สามารถ ติดต่อเจ้าของรถไปได้ผ่านลิ้งค์ Facebook ด้านล่างคลิปนะครับนะมีเบอร์โทรนั้นเรียบร้อยคันนี้รู้สึกว่าจะอยู่แถวนนทบุรีนะครับยังไงก็ลองเข้าไปพูดคุยดูก่อนได้ครับแล้วก็ยังไงแนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียมัดจำไปฟรีๆครับ โอเคมาคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไปด้วยมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ